และในขณะที่ผมกำลังลง rank แบบปกติอยู่นั้นฟอเรนติโนหลุดแบน
ชิบไก่แล้วไง
และก็เป็นไปตามคาด ฝ่ายตรงข้าม pick ฟอเรนติโนผมจึงได้เลือกฮีโร่ที่ผมมั่นใจที่สุดมา
Oh no
นอนฉี
อีกแล้ว
เมื่อเริ่มเกมมาผมสัมผัสได้ถึงความแปลกของฟอเรนติโนตัวนี้
ดิจิตอล ดิจิตอลกูรับแบบดิจิตอลดิจิตอล
แปลกไหมล่ะ เพราะปกติฉีนั้นจะสู้กับฟอเรนติโนได้ต้องมี ulti ก่อนแต่ตอนนี้เหมือนกูมีป้อมคอยช่วย
ดิจิตอลดิจิตอลกูรับแบบดิจิตอลกูรับแบบดิจิตอล ดิจิตอล
ผมจะมาบอก trick สำหรับการจัดการฟอเรนติโนเมื่อคุณเล่นฉี
ดิจิตอลดิจิตอลกูรับแบบดิจิตอลดิจิตอล
ให้เล็งไปที่ดอกไม้ดอกสุดท้ายเพราะยังไงเขาก็ลำแน่นอนจากนั้นก็ combo easy kill
ดิจิตอลกูยังต้องดิจิตอลเดี๋ยว ดิจิตอล
เมื่อผมและเพื่อนร่วมทีมรู้ว่าฟอเรนติโนฝั่งนั้นลำไม่คมผมก็เกิดมหากรรมการไล่ไปยันบ้าน
กูวิ่งแบบดิจิตอลวิ่งแบบดิจิตอล วิ่งแบบดิจิตอล
ไล่แบบสุดหูสุดตาไล่แบบไม่แคร์สื่อแคร์อะไร
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล
เพราะผมเป็นฉี
ดิจิตอล
เขาตบหน่อย
ดิจิตอล ดิจิตอล
แล้วมันก็ไม่หันมาสวนแต่แรกเนาะ
และก็เป็นเรื่องธรรมดาของ rov ที่เราต้องจัดการกับจุดอ่อนของทีมฝ่ายตรงข้าม
ลาลาลา ลา ลาลา ลา เด็ด ดิจิตอลกูต้องดิจิตอลดิจิตอล
ฟอร์เรนแล้วไง ฉีดักพุ่มแล้วกันเด้ยขอขอแจ้หน่อยแย่
ดิจิตอล ดิจิตอลดิจิ ดิจิตอล
กูเริ่มสงสารฟอร์เรนแล้วแหละ
แล้วก็ชนะแบบ easy ฮ่า
ดิดิดิจิตอล